เราไม่รู้เหรอท่านนักปราชญ์ทั้งหลายว่าพระพุทธองค์ทรงสร้างครุธรรม8ประการเข้ามาและท่านทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าเมื่อมาตุคามนะฮะรักษาศึกษาพระธรรมวินัยอันเป็นครุธรรม8ประการเข้าไปสัจธรรมที่เราประกาศไว้ดีแล้วมีอายุ 1,000 ปีก็จะกลับไปเป็นเหลือ500 ปีเพราะมีมาตุคามเข้ามาบวชก็จะกลับไปเป็น 1,000 ปีเช่นเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เข้าใจไหมฮะคราวนี้ไอ้พวกเนี่ยพระเราลอกเข้ามาครับและลอกมาเป็นท่อนๆประโยค มีความรู้สึกว่าเนี่ยผู้รู้สมัยก่อน แปลบาลีมาเป็นบาลีขอมด้วยแปลมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยมาแล้ว นะครับ โดยใต้อิทธิพลของขอมผสมพราหมณ์ปรากฏว่าเนี่ย ห้ามผู้หญิงบวช เพราะถ้าบวชแล้วทำให้ศาสนาเสื่อมครับ เข้าใจไหมฮะทำให้ศาสนาเสื่อมและทำให้อายุพระพุทธศาสนาเนี่ย หดหายไปไม่ถึง 5,000 ปีมันก็บอกกล่าวไปก็ผิดไปเรื่อยผิดไปเรื่อยผิดไปเรื่อย แกเคยได้ยินฟังเรื่องอย่างนี้ไหมมันก็จะผิดไปเรื่อยผิดไปเรื่อย ก็เป็นที่มาของผู้หญิงห้ามบวชในเมืองไทย แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีภิกษุณีพระพุทธเจ้าก็ทรง ได้บวชด้วยเหตุเพราะว่าเนี่ย อ่านพระไตรปิฎกและแปลมาไม่ครบถ้วน สงฆ์ไทยในยุคโบราณเป็นอย่างนี้แล้วสงฆ์ยุคนี้ก็ไม่มีการปฏิวัติไม่มีการเปลี่ยนแปลงยอมรับความเป็นจริงก็ไม่ต้องการภิกษุณีไม่ใครบวชภิกษุณีนะครับข้ออ้างต่างๆผู้หญิงอย่างนั้นผู้หญิงอย่างนี้ก็เขามีครุธรรมเป็นประการเหมือนกับสงฆ์ที่มี227ข้อมารักษาใจแต่ภิกษุณีต้องรักษาเท่าไหร่ท่าน311ข้อครับ ถ้าคิดว่าตัวเอง227ข้อเนี่ยนะครับมันเป็นศีลบริสุทธิ์นะครับภิกษุณีบริสุทธิ์กว่าครับถ้าเอาข้อศีลมาวัด ถ้าเขาพูดอย่างนี้แกจะว่ายังไงนะครับเพราะงั้นควรเป็นสงฆ์ที่มันเปิดใจกว้างนะฮะไม่ใช่เอาอัตตาตนแม้แต่เรื่องภิกษุณีนะครับ ทุกวันนี้ก็มีภิกษุณีเยอะแยะแต่ไม่มีใครได้บวชในเมืองไทยหรอกครับบวชกันเองก็ไม่ได้เพราะว่าเถรสมาคมเขาไม่ยอมรับนะครับท่านบวชไปก็เป็นนิกายหนึ่งของในเมืองไทยนี่คือเพราะเรายอมรับอย่างว่าลอกศาสนาเขามาแต่ลอกมาแค่ที่ตัวเองถูกใจด้วย เผด็จการทางความรู้สึกจิตวิญญาณของเพศผู้ครับ โอเคนะครับ ภิกษุณีมีอะไรถามไหม อ่ะเรามาตั้งคำถามกันที่ภิกษุณีที่ไม่ได้บวชมีเหตุมาอย่างนี้นะครับมันมีเหตุของเรื่อง 5,000 ปีด้วยของพุทธศาสนาแต่วันหลังอธิบายเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกันแต่ภิกษุณีมีเหตุมาจากการที่มันแปลข้อความมาและบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยนะคือมาตุคามเนี่ยมาบวชแล้วทำให้อายุศาสนาเนี่ยมันเหลือครึ่งแต่ลืมไปว่าครุธรรม8ประการที่ภิกษุณีจะมีนะก็ทำให้กับ อายุเท่าเดิมนะครับแล้วของพญานาคแสนท่านบอกว่าหลายพันปีพระวัสสาก็หมายความว่าหลายพันปีครับ10,000เท่ากับอะไรครับหมื่น นะครับ ร้อยพันเท่ากับแสนเพราะงั้นหลายพันปีพระวัสสาหมายถึงว่าหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ มันยังมีข้อโต้แย้งระหว่างอาจารย์ที่แย้งกันเพียงแต่ว่าเราจะหยิบยกสาธกอันใด มาในการเผยแพร่นั่นเอง เขายังมีข้อแย้งและแปลออกไปแตกต่างไปเยอะแยะเลยในเรื่องของอายุพระพุทธศาสนานะครับบ้างก็ว่ามีถึง 8,000 ปีบ้างก็บอกว่ามีไม่มีที่สิ้นสุดบ้างก็บอกว่า ตราบใดที่เป็นอย่างนั้นตราบใดที่เป็นนี้มันก็ต้องมีอย่างนั้นมียกข้ออ้างของข้อใดข้อหนึ่งมาสมทบของตัวเองเพื่อหาความชอบธรรมแต่สุดท้ายแล้วเราก็บอกว่าพุทธศาสนามี 5,000 ปีโดยไม่มีใครรู้เลยว่า 5,000 ปีมาจากอะไรสุดท้ายพุทธศาสนาไม่มีภิกษุณีโดยไม่มีใครรู้เลยว่าไม่มีพระภิกษุณีเพราะเหตุอะไรไม่เข้าไปแก้ที่เหตุเอาที่ผลมาใช้แม้แต่พระสงฆ์ทุกวันนี้แล้วก็เจริญรอยตามกันมาแกขาดการพิจารณาสิ่งเหล่านี้นะแกก็คือไอ้เง่าคนหนึ่งที่ว่าตามๆกันมาสืบๆต่อๆกันมาทำตามๆกันมานะครับแล้วถ้าหาไอ้ต้นตอไอ้เหตุมันตาบอดแกลงเหวไหมลงเหวเพราะงั้นเนี่ย คนเราชาวพุทธพิจารณาให้ดีนะครับให้ละเอียดแน่นอนมันต้องไปขัดแย้งกับคนที่มีสัญญานะฮะพวกเขาเรียกว่าโลกสวยทางธรรมโลกสวยทางพระสูตรไอ้นั่นมันโลกสวยมันไม่มีธรรมหรอกครับแต่ข้าเนี่ยข้าอธิบายขึ้นมาข้าพิจารณาดีแล้วข้าถึงพูดขึ้นมาและพูดอย่างบรรลือเสียนาถด้วยนะครับ ขอสาธุคุณครับ